สวัสดีครับ พวกเราทีมนราธิวาส เราจะมานำเสนอน้องลองกองหรือลองกองบอย ที่มาของผลงานเกิดจากสภาพปัญหาดังนี้ หนึ่ง มีการลักลอบนำเข้าสินค้าที่ยังไม่เสียภาษี รวมถึงมีร้านค้าที่ลักลอบจำหน่ายสินค้าที่ยังไม่ได้เสียภาษีจำนวนมาก สอง เพื่อให้ประชาชนได้เป็นส่วนหนึ่งในการปราบปรามผู้กระทำความผิด และ สาม ประชาชนสามารถส่งข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับรายละเอียดการกระทำความผิด สถานที่กระทำความผิด รูปภาพและวิดีโอ เป้าหมายของผลงานคือ หนึ่ง เป็นเครื่องมือการให้บริการที่อำนวยความสะดวก สอง ลดขั้นตอนในการทำงานของเจ้าหน้าที่ สาม เป็นการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้กับผู้แจ้งเบาะแสที่เป็นประชาชนทั่วไป สี่ เป็นการพัฒนาองค์กรไปสู่ระบบราชการ สี่จุดศูนย์ ห้า ทำให้ประชาชนในพื้นที่ตระหนักรู้ถึงความผิด กฎหมายสรรพสามิต หก เป็นการเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ และ เจ็ด เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานด้านการปราบปราม จากการวิเคราะห์ข้อมูลพบว่าปัญหาส่วนหนึ่งเกิดจากการที่ประชาชนในพื้นที่ไม่ทราบขั้นตอน รวมถึงไม่มีช่องทางในการแจ้งเบาะแสว่าหากพบสถานที่หรือบุคคลใดน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องอันเป็นเหตุในการกระทำความผิดทางกฎหมายสรรพสามิตต้องไปติดต่อแจ้งณสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่สาขาใด จึงเกิดเป็นผลงานมีชื่อว่าน้องลองกองเป็น ไลน์ โอ เอ สำหรับให้บริการประชาชนที่ประสงค์ต้องการแจ้งเบาะแสถึงสถานที่หรือพิกัดของแหล่งข่าวที่มีผู้กระทำความผิด ซึ่งข้อมูลที่แจ้งเข้ามา น้องลองกองจะมีการบริหารจัดการชั้นความลับ รวมถึงมีการเก็บรักษาข้อมูลการเป็นอย่างดี ดังนั้นน้องลองกองจึงอาจเป็นช่องทางของการแจ้งแหล่งข้อมูลที่มีผู้กระทำความผิดที่เหมาะสมกับพื้นที่ของนราธิวาส ดังนั้นผู้พัฒนานวัตกรรมชิ้นนี้จึงพยายามจะนำข้อมูลดังกล่าวมาบริหารให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการปฏิบัติหน้าที่งานปราบปราม การประเมินผลได้มีการทดลองใช้งานน้องลองกองในพื้นที่สาขาเมืองนราธิวาส ผลตอบรับเป็นที่น่าพึงพอใจและประชาชนในพื้นที่ได้ให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่ง ผลสำเร็จที่ได้รับจากผลงานชิ้นนี้ ด้านเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการได้มี ไลน์ โอ เอ ที่สามารถใช้ประโยชน์ได้จริง ประชาชนมีความสะดวกในการแจ้งเบาะแสผู้กระทำความผิด การดำเนินงานด้านการปราบปรามมีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้านผู้แจ้งเบาะแสได้มีส่วนร่วมในการปราบปรามผู้กระทำความผิดอย่างมีประสิทธิผลมากขึ้น และลดความกลัวจากการไม่ต้องเปิดเผยข้อมูลของผู้แจ้งเบาะแส สุดท้ายนี้อย่าลืมมาเป็นเพื่อนกับน้องลองกองตาม คิว อาร์ Code นี้นะ ขอบคุณครับ